หนึ่ง
ครับพี่เก่งครับแนะนำการใช้นะครับแบบด่วนๆมาดูหน้าจอกันเลยนะครับ ตอนนี้ตั้งเป็นโหมด off grid นะครับตั้งเป็นโหมด off grid นะครับอันนี้ดูแผงนะครับแผงผลิตไฟได้นะครับจ่ายโหลดเลยนะครับและส่วนหนึ่งดึงแบตเตอรี่ไปด้วยเพราะตอนนี้นะครับมันเย็นแล้ว นะครับเย็นแล้วแผงผลิตไฟได้น้อยแล้วก็ลองเปิดอ่าเปิดโหลดด้วยเปิดแอร์เปิดแอร์นะครับเปิดแอร์ด้วยหนึ่งตัวนะครับอันนี้ในส่วนของอินเวอร์เตอร์อ่ะมาดูตรงนี้ นะครับ มาดูตรงตู้ control นะครับมาดูตรงตู้ control ตู้ control ตรงนี้จะมีระบบสลับไฟนะครับอย่างที่ เราออกแบบกันไว้นะครับ อันนี้จะเป็นเบรกเกอร์แผงนะครับปกติยกขึ้นตลอดนะครับอันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ฝั่ง output output ก็คือเอาไปจ่ายโหลดในบ้านนะครับถ้าปิดตรงนี้ลงก็คือโหลดใช้ไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ที่ต่อไฟบ้านเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้จะเป็น เอ ที เอส สลับอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับหลักๆก็ใช้โซล่าเป็นหลัก ถ้าอินเวอร์เตอร์มีปัญหา ปิดเครื่องเองมันก็สลับมาใช้ ไฟจากการไฟฟ้านะครับโดยมี pilot lamp ตรงนี้แจ้งไว้นะครับอันนี้ก็เป็นโซล่าอันนี้ก็เป็นไฟบ้านนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นวงจร ตัดต่อไฟบ้านอัตโนมัตินะครับเราจะจับที่แรงดันแบตเตอรี่นะครับถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า สี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ สี่สิบเจ็ด โวลต์คือแบตใกล้หมดเนี่ยเขาจะจ่ายไฟเข้าอินเวอร์เตอร์อัตโนมัตินะครับเพื่อพาร์ทไฟบ้านแล้วเราไปใช้ปกตินะครับพอรุ่งเช้าวันใหม่ขึ้นมาแผงผลิตไฟได้ชาร์จแบตกลับคืนนะครับก็แรงดันก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบสาม หรือ ห้าสิบสี่ โวลต์เขาก็จะตัดไฟบ้านออกนะครับแล้วก็ใช้โซล่าต่อเนื่องเลย นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้ส่วนไอ้ตู้นี้ตู้คอน sumer ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ อ่าเป็นเบรกเกอร์ไว้จ่ายโหลดในบ้านแค่นั้นเองนะครับ มี main breaker แล้วก็มี เบรกเกอร์สามสิบสองแอมป์นะครับไว้จ่ายแอร์แล้วก็ระบบแสงสว่างภายในบ้านนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับตรงกลางนะครับพี่เก่งไม่ได้ต่อใช้นะครับเพราะว่าเพื่ออนาคตอยากต่ออย่างอื่นเพิ่มนะครับก็ก็สามารถต่อร่วมได้นะครับตัวนี้ไม่ได้ต่อใช้งานนะครับ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เช็คเดือนละครั้งนะครับพี่เก่งเช็คเดือนละครั้งนะครับ เช็คน้ำกลั่นเดือนละครั้งก็ ให้ระดับน้ำกลั่นเนี่ยมันอยู่เหนือแผ่นธาตุนะครับ อ่ามันท่วมแผ่นธาตุอยู่ก็โอเคแล้วนะครับ เช็คเดือนละครั้งครับ น้ำกลั่นก็ทั่วๆไปนะครับน้ำกลั่นก็ทั่วๆไปคนละสิบห้าบาทใช้ได้